อันนี้ไอเทียนกล้องเลยด้วยไอไว้ไทยนะครับคาดหวังว่าวันนี้
เออมือกลองไง แต่เข้ามามือกลองตีทุกอย่าง
แม่นครับไป
ตีทุกแนว
นี่แม่นครับเรียนแล้วมันนี่ก็จะไปตีครับ
ตีอีก
แม่นอะไร ลูกยี่บอดดีดีผมใหญ่ ดิดดิด
คีย์บอร์ดครับโอเค
บอกอย่างนี้ ไม่มีอะไรครับ
บอกแน่บอกแน่
อืม
หัวหน้าวง
ตอนนี้เราอยู่ที่ โรงแรมสยามธารานะครับผมงานเลี้ยงเสริมไทยคอมเพล็กซ์ งานที่สองของ Entertainment นะครับ
ครับ
เต็มที่เหมือนเดิมครับเต็มที่ทุกงานครับ
มือเศร้าครับมือเศร้า วันนี้เสียงเป็นไงบ้างครับเสียง
โอ้วันนี้เสียงดีครับเสียงดี
หมายถึงเสียงเสียงใครครับ
เสียงดีเหมือนหน้าตาเลยครับ
Check check one check.
เอาเทนเทนนะเทนนะ บอกนะครับบอกวิธีการบอกมัน มันต้อง
ฮะ มันต้องว่าแบบ มันต้องแบบมึงไอ้เบิ่งนักข่าววะต้องมาตรงไหนมือต้อง
เออ เออ
โน่แล้วก็บอกเออวันนี้เราเล่นที่ไหน
อืม
ฝากติดตามพวกเรานะ แล้วก็ทำหน้าหวานๆรอไปหนึ่งที ไอ้ไอ้ร้องมึงไงยิ้มร้องมึง
อ้าวเอาทดสอบทดสอบ
บอกแบบวันนี้เราเล่นที่ไหนมึงก็บอก
Check check one two two.
เอาไปปะเนี่ย โอ้ยไอ้ก็อยาก
สวัสดีครับ
เอาว่าเป็นเนาะ เก่ง
วงนี่ เบียงเหล่าวะครับเบียงเหล่าเบียงเบียร์วะ
เรื่อง เรื่องสุดครับแต่ว่าพอกินพอกินตอนเล่นครับเห็นแล้วกินเพราะฉะนั้นเจ้าภาพไม่ต้องห่วงครับไม่ล่มระหว่างโชว์แน่นอน
อ๋อ อ๋อ
เล่นครับ
มีความรับผิดชอบครับมืออาชีพ
งานรับผิดชอบครับ เออ
กินแล้วห่อห่อน้ำมาเลย
บ่ฮอครับบ่เหลือไอ้ฮอครับบ่เหลือ
บ่ห่อ บ่เหลือไหม เขินเขินเขินครับเขิน พร้อมไหมครับ พร้อม เอามือกีตาร์เสีย
กีตาร์วิชี่ครับ ไอ้ได้วิดีโอป่ะ กีตาร์วิชี่ครับ
ย่ำเป่าคือคือบ่ยิ้มนะ
ยิ้มว่าได้ครับยิ้มว่าได้
เอาลองลองยิ้มมากันนะ
ถึงว่าคือน้อยน้องกะสิบ่ขอแข่งบ่สิไปแย่งแต่ว่าน้องขอสแตนบาย ความบังอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอเธอเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเขามันสิเป็นไปได้บ่บ่ที่เขามาถึงอ่อนแต่ว่าฉันยังแค่รอ รอจากหน้าทองผู้สาวขา อยากเป็นผู้สาว แล้วทางช่วงแรกของพวกเรานะครับผมโฟล์คพระนครเอนเตอร์เทนเมนต์กันแล้วกันนะครับ